วันพรุ่งนี้ เป็นวันที่คิดว่าคงได้มีคำพิพากษา ในเวลา 10 โมงจะเริ่มต้นนะครับ ผมในฐานะทนายความผู้รับผิดชอบ คดีในนามสำนักกฎหมายธรรมรังสี ทนายสงการ่วมด้วยนะครับ แล้วก็ทีมธรรมรังสีหลายท่าน ก็ยังมีความ รู้สึก ว่า จำเลยของผม ไม่ได้กระทำผิดตามข้อกล่าวหา ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังยืนยันว่า ลูกความผมทั้งสองชัยพลวิภาและสมพรหลาโพ ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้อง ในเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นในวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 แม้แต่น้อยเลย หลักๆที่ผมในการต่อสู้คดีไว้ ก็คือมีทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย ในการจะกระทำความผิด ใดๆนั้น ในทางสืบสวนแล้วเนี่ย มันต้องมีมูลเหตุจูงใจ คำว่ามูลเหตุจูงใจในการกระทำผิด มันก็จะมีอยู่หลักๆอยู่3อย่าง แย่ง ที่ทำกิน แย่งที่อยู่ แย่งคู่สังวาส แย่งอำนาจเป็นใหญ่ ถึงจะมีแรงขับออกจากจิตใจจากเจตนาที่จะกระทำต่อผู้ถูกกระทำ ข้อเท็จจริงนี้ไม่ปรากฏในทางสำนวน ในการนำสืบของ พยานฝ่ายโจทก์นะครับ ข้อเท็จจริง อันนี้ยัง ไม่ปรากฏอีกว่า โจทก์ร่วมทั้งสองคือพ่อแม่ของเด็กกับจำเลยทั้งสอง ไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อน ไม่มีมูลเหตุจูงใจ แถมรักใคร่สามัคคีในหมู่ บรรดาของตาสมควรนะครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ การตายของน้องชมพู่ นายชัยพลกับลุงพลป้าแตนหรือลุงพลป้าแตน ไม่ได้ประโยชน์ใดๆโดยตรง เช่น ไม่ได้ประโยชน์จากการ กรมธรรม์ประกันชีวิตหรือกรมธรรม์ประกันต่างๆหรือชาปนกิจหรืออะไรต่างๆก็ไม่ได้ประโยชน์โดยตรง อันนั้นเป็นข้อจริงมูลเหตุในการจูงใจ ในทางการต่อสู้แล้ว อีกอันหนึ่งที่ผมยกขึ้นมาก็คือเราก็ใช้ร่างของน้อง สรีระของน้อง ในการมาหักล้าง สรีระของน้องมาหักล้างข้อกล่าวหาที่โจทก์กล่าวหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักฐานที่เป็นนิติวิทยาศาสตร์ ก็คือ DNA ในการชันสูตรพลิกศพตั้งแต่เริ่มต้นไม่พบ DNA ของลุงพลป้าแตนในร่างของน้อง แถมยังไม่พบ DNA ในกางเกงที่น้องสวมใส่ด้วย เป็นนิติวิทยาศาสตร์ที่ผม ยกขึ้นมาหักล้างข้อกล่าวหาของฝ่ายโจทก์นะครับ ส่วนข้อเท็จจริงอีกอันหนึ่ง ก็คือที่ว่าเกี่ยวกับเส้นผมที่อยู่ในรถลุงพล เส้นผมหนึ่งเส้น เนื่องจากว่าเส้นผมเส้นนั้นน่ะที่พบในรถ ประการแรก การค้นในรถนั้นไม่ได้ให้จำเลยผมรับรู้รับทราบว่า พบเส้นผมอยู่ตรงจุดไหนอย่างไร พบอะไรไปบ้าง ก็คือไม่ได้การได้วัตถุพยานไป การได้วัตถุพยานไปมันไม่ลักษณะว่า สุจริต ประเด็นที่สองเส้นผมนั้นไม่มีรากผม ซึ่งไม่สามารถตรวจ DNA ได้ว่าเป็นเส้นผม ของน้องชมพู่หรือไม่ ตรวจได้เฉพาะไมโตรคอนเดรีย DNA คือตรวจได้ว่าเส้นผมเส้นนี้เป็นได้ทั้งของ นางสมพรหลาโพเป็นได้ของ แม่ของน้องด้วยเป็นได้ของน้องด้วย คือ ตรวจได้เฉพาะสาแหรกฝ่ายแม่ฝ่ายมารดาจนไปถึงยาย นอกจากนี้แล้ว มีลักษณะถูกตัดคล้ายกับเส้นผมที่พบข้างศพน้อง ผมก็หักล้างว่า เส้นผม มันเป็นชีววัตถุมันไม่เสถียรเหมือนโลหะวัตถุ แสงซินโครตรอนส่วนใหญ่แล้ว เครื่องมือซินโครตรอนส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้พิสูจน์สารพิษในร่างกาย หรือสารใดๆที่ปนเปื้อน ในการ ต้องการพิสูจน์ ประเด็นต่อมา เส้นผมที่พบนั้นน่ะ รถที่ลุงพลใช้อยู่ เป็นรถที่ใช้อยู่เป็นประจำน้องชมพู่ก็เคยขึ้นรถนี้ แล้วลุงพลป้าแตนก็พาไปเที่ยวทั้งสรรพสินค้าหรือไปทำบุญหลายๆที่ แถมรถคันนี้ไม่เคยล้างเลยเป็นเดือนเป็นปี โดยเฉพาะภายในไม่ได้ใช้ เครื่องดูดอากาศ หรือเครื่องดูดฝุ่น มาชำระสะสางใน ภายในรถเลย ครับ ที่สำคัญกว่านั้น ศพของน้อง ตายในท่าทาง ที่ของเหลวไหลลงสู่เบื้องต่ำ เราก็พยายาม ทำให้เห็นว่า ร่างที่อยู่ในลักษณะอาการเช่นนั้นน่ะน้องขาดลมหายใจและสิ้นชีวิต ในสภาพศพที่พบครั้งแรก นอกจากนี้แล้วยังไม่พบการทำร้ายร่างกาย การฟกช้ำดำเขียวที่เกิดจากการทำร้ายร่างกายหรือประทุษร้ายของผู้ต้องหาหรือของคนร้าย และการตรวจพบ หลอดทางเดินอาหารรวมทั้งกระเพาะอาหารก็ไม่พบสารพิษหรือสิ่งแปลกปลอมใดๆในกระเพาะอาหาร ที่สำคัญสุด อวัยวะเพศน้องมีเยื่อพรหมจารีอยู่ครบวงสมบูรณ์ ผมเลยเชื่อว่า น้องจะตายผิดธรรมชาติก็จริง แต่ จำเลยผมไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้อง ทั้งนี้ทั้งนั้น ลูกความผมหลอกทนายไหมหลอกทุกคนไหม ก็ไปเข้าเครื่องจับเท็จ ไม่พบพิรุธแม้แต่น้อย ว่าลุงพลผม ผลออกมาว่า พบพิรุธในการพูดเท็จ แถมยังเป็นปกติวิสัยเหมือนคนทั่วๆไป ท่านผู้ติดตามคดีนี้ทั้งหลายครับ ผลการพิสูจน์ในทางเครื่องจับเท็จ เป็นปุถุชนคนทั่วไป ย่อมมีจิตใจที่ดีงามเหมือนสามัญชนทุกๆคน คงไม่มีจิตใจชั่วช้าเร็วทรามที่จะอุ้มน้องขึ้นไปให้อดน้ำอดข้าวตายต่อหน้าต่อตา สาเหตุต่อไปที่ผมพยายามหักล้าง ก็คือว่าการชันสูตรพลิกศพนี้ ควรจะมีการชันสูตรพลิกศพว่าตายผิดธรรมชาติก่อน แล้วถึงจะนำมาสู่ว่า หาผู้กระทำให้ตาย สำนวนคดีนี้เป็นการชันสูตรพลิกศพโดยมุ่งประเด็นว่ามีผู้ทำให้ตาย จึงเกิดจำเลยของผมขึ้นในสำนวนคดีนี้